สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกคุณนายตื่นสายค่ะกำลังสวยเลย สีสวยๆแบบนี้ที่บ้านเราเนี่ยมีคุณนายตื่นสายเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราปลูกเอาไว้สำหรับตัดขายกิ่งพันธุ์นะคะ กิ่งพันธุ์ที่เราปลูกเนี่ยสามารถส่งไปได้ทั่วไทยค่ะ อยู่จังหวัดอะไรเราก็ส่งนะคะ เพื่อนๆรับไปแล้วเนี่ยก็เอาไปปลูกต่อได้เลยนะคะ เลือกพื้นที่ที่แดดจัดๆนะคะ นี่ กลางแจ้งแดดจัดๆเลย แบบนี้นะคะ สีสวยๆแบบนี้เนี่ยสามารถปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยการปักกิ่งชำนะคะ กิ่งที่เราส่งไปเนี่ยเพื่อนๆรับไปแล้วก็สามารถเด็ดกิ่งแล้วก็ปักชำกลางแจ้งได้เลยนะคะ เนี่ยแบบนี้คือคือเราปักลงไปในดินเลยนะคะ แล้วก็รดน้ำทุกวันเดี๋ยวเขาก็โตสวยขึ้นมาเองได้เลยค่ะเพื่อนๆคอยถอนหญ้าให้เขาด้วยนะ สนใจปลูกดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆแบบเรานะคะ ก็โทรกันเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะ